ก็โอเคครับพี่แล้วเข้าสู่เกม Naruto Mobile นะครับที่รายการเล่นเล่นเนี่ยมาดู อี พี ที่ ยี่สิบห้า เนาะเรื่องที่แรงพันเก้าร้อยสามสิบหกนะ นี่ก็จะเป็นอ่าช่วงสุดท้ายของเดือนนี้เนาะเพราะว่าแรงรีวันนี้ตอนสี่ทุ่มแต่ตอนนี้ตีสามยี่สิบเอ็ด นะ <laughs> ผมจะใช้เป็น อย่างนี้แล้วเดี๋ยวคาคาชิกับ ตัวอะไรไปเล่นเดี๋ยว อิทาจิแล้วกันเนาะคาคาชิไปปิดท้าย อิทาจิเอาดินไป แล้วคาคาชิสายฟ้าโอเคประมาณนี้ เจอนารูโตะผมจะกดตั้งท่าเนาะ กดคามุยไม่ไม่คุยว่าเท่าไหร่ ถึงคามุยจะดีกว่าเถอะแต่ตั้งท่าชัวร์แล้วกัน โอ้ย หลบได้เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไม่มาว่ะ เอาโดนอีก โอเค พลาดละ เฮ้ยไม่โดน โอเค โอ้ย skill สั้นเกิน skill สั้นเกินแขนไม่ถึงไอ้ดาบไม่ถึง พลาดว่ะพลาดว่ะผิดแผนผิดแผน ไม่มาจริงดิฟึบ โอเค โอเคพลาดมันน่าจะไม่กดไม้มาดูอย่างฟงเมื่อกี้นี้ พลาดเองพลาดเอง มาใจเย็น โอเค เข้ามาไม่ได้ โอเค โอ้ย โอเค ต้องเอาสักหน่อยวะ เกมแรก โอบิโตะพลาดไปละ อิทาจิเอาอะไรมา เอ้ยจิระยะ โอเค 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 ชนะละ โอเค
お前は万華鏡の幻覚から逃げることなどできない。
มา ผมต้องขึ้นให้ทัน <laughs> ไม่ไม่ทันหรอก ต้องขึ้น ขึ้นแค่อยากให้เสร็จก่อนพันไอตีสี่เนาะ เพราะว่าตีสี่ต้องนอน ต้องนอนนะ เวลานี้ต้องนอนแล้ว อยู่ต่อไม่ได้ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ เอ้ยร้องเพลงเฉยเลย ผมไม่อยากอยู่ต่อแล้วนะ แบบอยากนอนนะ ผมอยากนอน <laughs> แล้วพรุ่งนี้มีเรียนด้วย <laughs> เรียนเช้าด้วยพรุ่งนี้ <coughs> คุณต้องเลือกเอาเองแบบไอ้คุณจะคนปีนึงอ่ะ คนจบปริญญาตรีกี่คนเป็นหมื่น ใช่ไหม แต่คุณขึ้นไอ้ครั้งนี้เท่าไหร่ หลักพันเลือกเอาเอง <laughs> ลาออกเอ้ยไม่ออกไม่ออก ออกไม่ได้ออกไม่ได้ <coughs> มา คว้าได้มันคว้าได้ โอ้ยพลาด ลืมไปว่ามันก็มีสายเชิญเหมือนกัน โอเค ชนะชนะ ฝั่งเชิญเฟรคนละหนึ่ง โอโรจิมารุว่ะ น่าไอวิน กดไว้ โอเค เฮ้ย โอเค โอ้ยโดนด้วย อะไรวะ โอ้ย ขาด ไม้มาไม่ทัน แย่จัง ผ่านเชิญเหลือตัวเดียว โอเค เฮ้ยพลาด เฮ้ย โดนด้วย อะไรวะ โอ้โห แล้วเอามันมาเสิร์ฟพร้อมเลย <laughs> เอาเอา โอ้ย ไม่ทัน อ้าวเดินลงไปโดนอีก โอ้ เก้าวิรอดไหมเนี่ย ห้าวิรอดรอดอยู่รอดอยู่เลือดเลือดผมเหลืออยู่ แต่ไม้น่าจะเหลือแค่หนึ่ง โอเค ได้ไม้มาสองอยู่ แถมรอด มา โอบิโตะเหรอ โอ้ยไม่ทันว่ะยื้อไม่ถึง สุดๆละสุดๆละ มาวัดกันเลย โอบิโตะช่วงเวลาไหนจะเก่งกว่ากันช่วงที่เป็นโรนินกับช่วงที่อ่า เป็นคนธรรมดาไม่ได้จะบอกเป็นคนธรรมดาก็ไม่ถูกต้องนะ เอ้า โอเคแลกกันไป กระเด็น กดหลบได้กดหลบได้กดมาแล้ว กดคามุยมาแล้ว เอากดไปแล้วไม่ใช่เหรอแต่ไม่เป็นไรชนะอยู่ ใช่ปะ อย่าขี้โกงนะอย่าขี้โกงนะอย่าขี้โกงนะโอเคไม่ขี้โกงค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย <laughs> พันเก้าร้อยอีกเกมเดียวถ้าชนะก็คือจบปิดคอร์สของซีซั่นนี้เนาะ มันต้องชนะอยู่แล้วเว้ยมันต้องชนะอยู่แล้ว
車輪
ชาลิงกัน
か
ชิคาร่มา เอาอิทาจินั่นแหละตัวพื้นฐานเนาะเล่นง่าย ในครั้งนี้อีกเติมเกรดอีกแล้ว ถึงจะเป็นอะไรครั้งนี้หนุ่มมันก็เก่งนะ จำคำผมไว้ อ่าอะไรอ่ะ อึ๊บอ๋อ กด อ๋อไม่โดนอีกอะไรวะ โอเค โดนละ โอ้ย โอเคสันเชิญเขาเสียสันเชิญตัวแข็งไปใช่ปะ เกรดเต็มปะโอเคเกรดไม่เต็ม โอเค จักจัก โอเค <laughs> มันมีดีแค่ตัวจริงๆว่ะไอ้นี่ มันมีดีแค่ตัว เอาโดนโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย เอาดิเอาดิเอาเหมือนกันเอาดิเอาดิ
お前は万力の剣幕から逃げること。
จะเอาเหรอ เอาดิก็เอาเหมือนกันอันตีไม่ได้มีคนเดียวหรอก <coughs> เก็บสาม สุดจัด สองพันแล้วแถมไหมแถมแถมเอาผมแถมให้เกมหนึ่งนะผมแถมให้เกมหนึ่งไหนๆเกมนี้แต้มมันไม่ลดเนาะ เท่าไหร่ตีสามห้าโอเคเกมท้ายเนาะ จบเกมนี้ผมพอแล้ว แถมให้เกมหนึ่งมันเพิ่งสิบสี่สิบห้านาทีอยู่เลย แป๊บนึงนะยาดมผมหายวะ อ่ะเจอละ ทีมเดิมเนาะ อิทาจีกำลังเล่นมัน โอ้โหเออไม่ได้เจอพวกนี้นานแบบนี้นานแล้วนะเนี่ยไอแบบกดตัวเฟี้ยวๆแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเจอแต่พวกตัวเก่าๆที่แบบเออเคยเจอแล้วไม่ก็พวกตัวระดับ เอ แค่นี้เนาะ แต่ไม่เป็นไร เจอบ้างก็ดีไอพวกคนเก่งๆมันก็ขึ้นไปแล้วสูงมาแล้วเนาะไม่แปลกหรอก เฮ้ยไม่มาว่ะ
内田流剣術。
โอ้ยกดไม่ทัน โอ้ย โอ้ยปิงโอ้โหแม่งปิงถูกจังหวะด้วย อือหือ แม่งค้างถูกจังหวะด้วยนะเลือกเวลาค้างเนี่ยโคตรดีเลยพูดเลย แม่งเรียกเวลาค้างเนี่ยโคตรถูกต้อง โอ้ อ๋อ skill ยังเหลืออีกเหรอคิดว่ากดไปแล้ว ชุดเดียวน่าจะตายนะ โอเค มันยังเหลือ skill อีกอะ คิดว่าหมดไปแล้ว นารูโตะเอาน้ำมาโอเค เดี๋ยวนี้น้ำนี่คนฮิตเยอะกันเลยเห็นหลายคนหลายหลายคนแหละที่ใช้เนี่ย มันก็ป่วนจริงแหละ โอ้ทันด้วย โอ้ยผิดทาง เก่งเกินไปละเก่งเกินไปละ ตายพอดีเสียดายว่ะ <coughs> เขากดสารเชิญหมดแล้วเนาะผมเหลือไฟดูดตัวหนึ่ง พลาดว่ะตกใจ อ๋อ โอ้ย จะแพ้เหรอเนี่ย จริงดิ ไม่แพ้หรอกมั้ง ไม่ทัน โอ้ ต่อให้ คอยดูคาคาชิผม ผมต่อให้ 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 มาดาระเอาอะไรมา เอาสะท้อนมา โอเค ต่อให้ ต่อให้ ต่อให้โคตรยากเลย แม่งเลย เอ้ย ค้าง อ๋อ ค้างโคตรถูกจังหวะเลย แล้วทำไมผมดูดเกาะมันไม่ได้อ่ะ เอ้ย อะไรวะ ฮะ คือ คือ คืออะไรนะ โอ้โห แม่งค้างโคตรถูกจังหวะเลย กูปวดหัวเลย โอเค พอแค่นี้แหละ ก็โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับใครได้ฝากคนที่เข้ามาแล้วฝากใครที่ติดตามเราก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า see you.